ดวลกันไปเลย เก้าต่อหนึ่ง จับใบดำใบแดงสุดมัน ลุ้นกันตัวโก่งผลจะออกที่ใคร ต้องบอกเลยว่าช่วงเดือนเมษายนของทุกปีเป็นหน้าที่ของชายไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ต้องเข้ารับการเตรียมเลือกการตรวจเลือกทหารกองเกินซึ่งแต่ละปีก็จะมีคนเข้ามารับการตรวจเลือกจำนวนมากหลายคนสมหวังแต่หลายคนผิดหวังเมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์คลิปซึ่งเป็นทหารโพสต์คลิปนาทีเดือดของการจับใบดำใบแดงซึ่งเหลือใบดำเก้าใบและใบแดงหนึ่งใบลุ้นตั้งแต่คนแรกโดยระบุข้อความว่าจังหวะดวลเก้าต่อหนึ่งใบดำใบแดงแฮชแท็กตรวจเลือกทหารแฮชแท็กทหารทัพบกแฮชแท็กเกณฑ์ทหารหกแปดแฮชแท็กจับใบดำใบแดงซึ่งในคลิปเป็นช่วงท้ายๆของการจับใบดำใบแดงเพราะใกล้จะหมดแล้วโดยในไฮเหลือใบดำอยู่เก้าใบส่วนใบแดงเหลือแค่ใบเดียวกับคนที่ต้องจับอีกสิบคนและก็ลุ้นว่าสุดท้ายแล้วใบแดงจะอยู่ที่ใครโดยในคลิปแต่ละคนก็เดินเข้ามาจับตามคิวตั้งแต่คนแรกจนถึงคนที่แปดทั้งหมดได้ใบดำทำกองเชียร์เฮกันลั่นจนมาถึงคนที่เก้าลุกขึ้นมาจับส่วนคนสุดท้ายต้องยืนลุ้นเพราะใบสุดท้ายเหลืออะไรก็ต้องรับไปอย่างนั้นจังหวะที่หนุ่มคนที่เก้าลุ้นขึ้นจับนั้นต่างคนต่างลุ้นทั้งคนจับเองและกองเชียร์ก่อนที่หนุ่มคนที่เก้าจะล้วงไหจับฉลากขึ้นมาแล้วยื่นให้เจ้าหน้าที่ก่อนที่ผลจะออกมาว่าใบแดงเจ้าตัวถึงกับทรุดส่วนหนุ่มคนสุดท้ายได้เฮเพราะเหลือใบดำเป็นต้น